สื่อสเปนรายงานข่าวว่า บาร์เซโลนาจะดึงนักเตะแมนซิตี้ที่เป็นเป้าหมายมาอย่างยาวนาน ก็คือแบร์นาร์โด ซิลวา กองกลางทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากยินยอมพร้อมใจยื่นข้อเสนอระดับ แปดสิบ ล้านยูโรให้กับทางเรือใบสีฟ้าในช่วงเปิดตลาดรอบหน้า ชื่อของแบร์นาร์โดถูกเชื่อมโยงกับบาร์ซ่ามาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนี้ ด้วยเป็นเป้าหมายที่ชาบีเอนันเดสกุนซือเจ้าบุญทุ่มอยากได้ตัว และหลายฝ่ายก็เชื่อว่าดาวเตะโปรตุเกสน่าจะลงเอยที่คัมนู แต่ในที่สุดก็ไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ซีซั่นนี้ผลงานของแบร์นาร์โดไม่ได้ร้อนแรงเหมือนที่เคยเป็น โดยจากการลงสนามรวม สามสิบหก นัดให้กับทัพเรือใบสีฟ้า เจ้าตัวยิงได้แค่ สาม ประตูและทำได้แค่ ห้า แอสซิสต์เท่านั้น ล่าสุด สปอร์ต สื่อสเปนระบุว่า แมนซิตี้พร้อมปล่อยดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้แล้ว แต่บาร์ซ่าจะต้องเข้าหาด้วยข้อเสนอที่ดีเพียงพอ ซึ่งคาดว่าตัวเลขอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร ในส่วนของแบร์นาร์โด ก็พร้อมย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมเช่นกัน ภายหลังเจ้าตัวย้ายจากโมนาโกมาเข้าร่วมทีมเรือใบนานถึง หก ปีแล้ว และครองแชมป์พรีเมียร์ลีกมากถึง สี่ สมัย พร้อมทั้งรายการอื่นๆอีก เจ็ด โทรฟี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บาร์ซ่าก็ยังต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินของตัวเองให้เรียบร้อยเสียก่อน โดยอาจต้องยอมขายนักเตะบางคนในทีมออก เพื่อสร้างสมดุลการเงิน เช่นราฟินญา ปีกแซมบ้าที่อยู่ในการจับตาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หรือฟรองค์เคซี่มิดฟิลด์จอมพลัง ที่ได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ แฟนๆแมนซิมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ